ตำนานความเป็นมาของอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร กล่าวขานกันว่ามีนายพรานได้เดินทางมาสำรวจเส้นทางเพื่อไปสร้างเมืองหน้าด่านของกรุงสุโขทัย วันหนึ่งคณะกำลังพักแรม นายพรานได้พบกระต่ายมีขนสีทองสวยงามมากอยู่บริเวณหน้าถ้ำแห่งหนึ่งและได้หายเข้าไปในถ้ำต่อมานายพรานจึงได้ไปกราบบังคมทูลพระร่วงให้รับทราบ และขออาสาจับกระต่ายตัวดังกล่าว และได้ใช้ความพยายามที่จะจับตั้งหลายครั้งแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ จึงตัดสินใจสร้างบ้านถาวรขึ้นมาบริเวณหน้าถ้ำเพื่อรอจับกระต่าย และหลายปีต่อมา จึงมีผู้อพยพมาอยู่เพิ่มมากขึ้นจนกลายเป็นหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านพลานกระต่าย ซึ่งต่อมาได้รับสถาปนาเป็นอำเภอครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด